เดี๋ยววันนี้ เชฟของเราจะทอดไข่ ผามภาพ ไข่อะไรรู้ไหมครับ ไข่จระเข้ เดี๋ยวมาดูกันครับผม กระทะร้อนแล้วครับ ใส่ไข่ลงไป ไข่แตก ไข่แตกฮะ
ไข่แค่พี่
เดี๋ยวเจียวไข่ขาวให้มันกรอบครับผม วุ้นเลยฮะ ดูเหมือนจะไม่สุก เดี๋ยวมาดูกันครับ ทอดมาพักใหญ่สุก ไข่ขาวก็ไม่สุกเหมือนกัน คงต้องทอดให้มันเกรียมนะครับคนนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกที เอาละครับ คงต้องยอมมันแล้วครับ เป็นวุ้นจ้ะ ไม่สุกเหมือนกันครับผม สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับผม